เฮ้ย แต่เอ๊ะ หนูมิว หนูทำอะไร ดูนะคะ เด็กๆ นะคะ เมื่อกี้นะคะ แล้วเขาทะเลาะกันนะคะ มิวกับจ้าฉานะคะ อีกตัวเพิ่งตื่นนะคะ เต็งไม่ยอมนอนนะคะ จะลงมานะคะ เพราะมันยังไม่ดึกนะคะ ยบยังทำงานไม่เสร็จเนาะ ณ เวลานี้นะคะ พอดีเราเห็น miumiu นะคะ เขาแกล้งจ้าฉาเนาะ เอาโทรศัพท์มานะคะ ก็เลิกแกล้งกันนะคะ ก็หยอกกันนะคะ จ้าฉาหนูทำอะไร ชวน หนูทำอะไร ไม่ 係啊，頭先佢
邊個教佢上去啊？
佢自己佢撩啊撩阿茶，留茶玩完手咁撩撩撩撩撩，跟住嗌交。不過影唔到喎，攞電話嚟佢又冇啦。
中意影相。
喵，เนี่ยเด็กๆ นะ ถึงเวลาเขาขึ้นนอนนะคะ มิวก็ตื่นนะคะ ทำธุระเสร็จนะคะ แต่จริงๆ ไม่ยอมนะคะ จะลงข้างล่างนะคะ ถ้าเป็นท่าฉาเขากระโดดลงแล้วนะ จริงๆ ไม่กล้าเนาะ เนี่ย มุมนี้นะคะ พวกเรา อาเต็งนอนนะคะ แล้วก็ย่าอบนะคะ นั่งไลฟ์นะคะ ย่าอบก็พิงนู่นนะคะ หมอนนะคะ แล้วคุยกับก็จะง่วงนะคะ โอ้ย เต็งเขาอยากลง เอาที่นอนข้างบนมันนิ่มนะคะ เพราะมันไม่ถนัดนะคะ เขาต้องเอาพื้นเอาแข็งๆ นะ ดูที่เต็งจะทำอะไรนะ ไม่ได้ไปไหนจริงๆ หนูไม่นอนใช่ไหม นี่เปิดแอร์หนูนะ ข้างนอกไม่มีแอร์นะ ปิดแล้ว ถ้าเป็นดินคงจะลึกน่าดูนะเต็งๆนะเวลาแต่ละครั้งเขา ทำเล่นทำแบบนี้นะคะเราก็เรียกไม่เป็นภาษาไทยเนาะ ลืมนะคะ แล้วก็จะด่าโยมนะคะระวังนะคะ เกาละเต้งเกาซ้ำละ บอกก็พอนะคะเขาไม่พอนะคะ บอกว่ามันลึกแล้วนะคะเต้งๆอย่าอะไรมันลึกแล้วแล้วโกหกเขาว่ามันลึกแล้วนะคะ มันก็เขา ขุดดินประมาณนั้นนะคะว่ามันลึกแล้วนะคะ ก็จะไปข้างนอกนะคะ ดีถ้าคงจะออกข้างนอกเนาะโยกก็ยังทำงานไม่เสร็จนะคะคงจะไปอยู่ในครัวกับโยกนะคะ หนูต้องการอะไรลูกหืม หนูต้องการอะไรนี่ที่นอนมิวๆนะคะเขาไม่นอนนะคะ ที่นอนเยอะแยะที่นอนเด็กๆนะคะ ไม่ยอมนะคะเต็งๆไม่ยอมนะคะ เอาถ่ายดูหน่อยนานๆถ่ายดูนะคะ เอาเต็งๆเอาลึกๆเลยลูก พื้นมือจะลอยมือเต็งๆนะคะ โอเคยังเต็งๆโอเคอะ ก็เมีย โอ้ยเจอเยอะละ ฉันต้องทำงานแล้วนะเต้งๆบอกเขางี้เนาะ เดี๋ยวฉันจะหลับเลยก็บ้า <laughs> โอเคใช่ไหม โอเคแล้วนะคะ แอร์ก็เปิดพัดลมก็เปิดนะคะ ข้างนอกไม่มีแอร์ไม่มีแอร์นะคะ ปิดแล้วนะคะ เต้งต้องเข้ามาในห้องนะคะ ลุงเต้งเสร็จ เนี่ยนะคะหนูไม่รู้ว่าเรายังไม่ล้างจานเขาไม่กวนเรานะคะ หลับโตค่ะ เดี๋ยวเขาก็ตื่นนะคะไม่ได้มากวนเรานะคะ ค่าซื้อผ้าเขานั่นน่ะ นะขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะเป็นกำลังใจให้เด็กทั้งสามด้วยนะคะ ช้าๆหนูมิวอยู่นี่แล้วก็จริงๆนะคะ หนูมิวว้าย บางออนเราแต่นอนนะเพิ่งตื่นนะน้องน้องสาวบางออนเพิ่งตื่นนะบางออนเพิ่งตื่นนะเนี่ย เขาไม่ชอบทายนะบางออน ไม่ชื่อบางออนใช่ไหม นอนอีกแล้วนะคะบางออนนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ